ชื่ออ้วนนะคะ กนกรัตน์ค่ะ เป็นพนักงานบริษัทค่ะ ด้านพัฒนาความยั่งยืนค่ะ ก็จะเป็นเทรนด์ใหม่ของโลกนะปัจจุบันนี้ค่ะ ชอบในความที่ เอ่อ การใช้การปฏิบัติลงมือแล้วก็ไปลุย เดี๋ยวมารับฟังกันว่าเป็นยังไง มันดีกว่าการที่มานั่งทฤษฎี เพราะว่าตัวเองก็ไม่ค่อยชอบทฤษฎี ถ้ามาปฏิบัติแล้วก็ลุยเลย แล้วก็มาค่อยมาวิเคราะห์มาคุยกันอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะได้มารู้ว่าตกผลึกแล้วจริงๆเป็นยังไง เราก็อาจจะไม่เหมือนคนอื่น คนอื่นก็อาจจะไม่เหมือนเรา ระยะเวลาเจ็ดวันนะคะ มันก็แต่ละคนมันแตกต่างกันเนาะ อย่างพี่เองวันแรกอะค่ะ รู้สึกเลยว่าทุกอย่างมันเข้าหมดมาหมดเลย ที่เป็นความคิดที่เป็นแม้แต่งานที่ก็ยังติดมาด้วย เพราะว่าเราเพิ่งจะละจากงานมาแล้วก็มาสดๆเลย แล้วก็ยังมาทำอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะฟุ้งไปหมดเลย มี มีความโปร่งอะ มีความสบาย แล้วก็บางทียังคิดว่าอยู่คนเดียว ณ ตรงนั้น ณ จุดตรงนั้น เวลานั้น แล้วมีอยู่แวบนึงอะ ที่มันเห็นแค่แสงแดดที่มันส่องเข้ามาค่ะ แล้วมันมีความรู้สึกเป็นแสงอุ่นๆ แล้วมันอบอุ่น มันสบายใจ อย่างบอกไม่ถูก แค่นั้นก็คือรู้สึกดีแล้ว เราก็ยังบอกพระอาจารย์เนี่ยว่ารู้สึกดีมาก แต่จริงๆมันคือเวทนาเนาะ แต่เราก็ยังรู้สึกว่าแค่นั้นก็คือมี มัน มัน มันรู้สึกออกมาอย่างนั้นจริงๆ ไม่รู้ว่าทำไม และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็พยายามเดินแบบนั้น แต่เราพยายามไม่จำนะคะ ว่าเราเคยเจอแบบนั้น พยายามปล่อย แล้วก็เหมือนกับเดินต่อในทุกวัน ในทุกชั่วโมง ไม่อยากจะแบบมีสัญญาว่ามันเป็นแบบนั้น แล้วก็สติที่มี มี มีความรู้สึกว่ามันมีสติมากขึ้นที่อยู่ได้อยู่กับตัวเองอะ คือได้เห็นแบบพระอาทิตย์ตั้งแต่ที่เขาขึ้นอยู่แบบไปเรื่อยๆ ตั้งแต่หัวจนจะ จะตก จะตกดินอะ มันส่องเข้ามา คือไม่เคยที่จะต้องได้มานั่งแล้วก็ดูอะไรซ้ำๆ ซ้ำๆอย่างนี้ จริงๆตอนแรกมันดูเหมือนกับ เอ๊ะ ทำไมต้องซ้ำขนาดนั้น แต่ว่าเวลาพอมันหมุนไปเนาะ มันเลยทำให้รู้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง และเราก็ได้เห็นมันไปเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ